Makro HoReCa Challenge Global to Local เข้าใจโลก เข้าใจเรา
วัตถุดิบไทย
อาหารไทย
เชฟไทย
ก้าวไปในเวทีโลก คุณพร้อมหรือยัง
การแข่งขันเนี่ยค่อนข้างโหดนะครับ เรียกว่าโหดเลยเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วแต่ละคนเนี่ยต้องทำ 9 เมนู ซึ่งมีทั้งซุป สลัด appetizer จานหลัก แล้วก็เมนูข้าว แล้วก็ของหวาน แล้วยังมีเมนูที่เปิดกล่องปริศนาพิเศษขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคนที่ทำได้นี่ถือว่าเก่งมากครับ เหมือนเขาเล่นคอนเสิร์ตนะเขาเป็นคอรัสนะเขาเอาทุกอย่างมารวมกันได้ดี แล้วก็กินแล้วออกมาแล้วถือว่าได้ ถือว่าเป็นโจทย์ที่หินมาก แล้วก็สนุกมากครับ
It's challenging for the young chef. Each competition is to learn. It's not about the medal. Yes, that's the extra. But to the competition, the important is that you learn, you see, and from your mistake, you can improve. And you see the other friend, what they do. So then you can exchange ideas together. And that's where you can grow and develop yourself.
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะมีประโยชน์สูงสุดอย่างมากกับผู้แข่งขัน สามารถนำไปต่อยอดในอาชีพตัวเองได้นะครับ ต่อยอดในเชิงธุรกิจของตัวเองได้ ภาครัฐยังขาดกำลังงานด้านเชฟด้านกุ๊กอยู่นะฮะสามารถทำการส่งออกเป็นวัตถุดิบส่งออกได้อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวหนึ่งที่น่าส่งเสริมอย่างมากครับ
ก็สำหรับการแข่งขันรายการที่เป็นทั้งขนมหวานและเครื่องดื่มตรงนี้นะคะ น้องๆสามารถเตรียมของมาได้หลากหลาย เพื่อมาประกอบแล้วก็มา finish ในงาน วันนี้ทีมเชฟที่มาแข่งนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็ทำผลงานได้ดีนะคะเขาก็พยายามลิงก์เอาวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบ local เนี่ยทำให้มันมีความเป็นมาตรฐานสากลมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าภูมิใจนะคะ แล้วก็หลาย ๆ จานทำออกมาได้ดีมาก ๆ ไอเดียดีมาก ๆ ชอบค่ะ
ขอบคุณแรงบันดาลใจจาก Makro ที่ส่งต่อให้เชฟทุกคนได้เข้าร่วมการแข่งขัน ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือชนะ นี่คือประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่สุด กับเวทีการแข่งขันระดับโลก Makro HoReCa Challenge ไม่แข่งยิ่งแพ้ ยิ่งแข่งยิ่งชนะ